พออินพอสร้างลูกชายสิงยางนำห้อย
สวัสดีครับพี่น้อง
พอ มรดกเจ้าปั้นเจ้าก่อ
ตอนนี้บอสของเรากำลังจะมาแล้วนะครับ ในวันที่เสียงไม่ค่อยมีแต่ว่าก็
ลูกสิขอสืบแนวเอาไว้
ใจสู้คือเก่าพี่น้องครับผม
สิ่งพอห่วงแหนเสียงลำเสียงแคนศิลปินภูไทยตั้งแต่วงน้อยจนเป็นวงใหญ่ขับขานไปไกลจนคนเลื่องลือน้ำตาเองก่อนสะอ่อนน้อง ให้แฟนจำจือ ผมมาร์ควงศิลป์ สวัสดีครับ ขออภัยหลายๆนะครับเสียงแหบจักหน่อย
คนรอของลูกๆมาแล้วนะครับบอสมาครับผม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
ของลูกๆพอนะ
เลือดศิลปินจากแดนดินถิ่นเผ่าผู้ไทยสืบตำนานเอาไว้หลายปีผ่านไปแฟนยังว่ามวนลำกาลสินธุ์กาแต่ก่อนเสียงอ่อนนวลโอเสียงอื่นสับแค้นรับส่วนแฟนร้องว่ามวน บอกเคยลืมลาย สืบหอยหักษาสังวาสลำประจำถิ่นคู่เมืองกาฬสินธุ์ให้ผู้แผ่นดินอีสานยืนตรงผมมาร์ควงศิลป์ทายาทพ่อวีระพงษ์ครับด้วยเจตจำนงสร้างสรรค์วงผลงานต่อไป แม้นสิเห็นว่าแรงใจกะบ่เสื่อมถอยบ่ว่าที่ด้อยแต่กะบ่ด้อยอาชีพหมอลำแฟนส่งแรงใจให้มาร์ควงศิลป์เด้อคอยตามให้สมเป็นลูกหมอลำก่อนงามๆอยู่บนเวที หลายปีใดแต่ยืนถือไม้เที่ยวดอกเที่ยวโลหลายปีใดแต่ยืนถือไม้เที่ยวดอกเที่ยวโลแต่งโตโกโก้ให้แฟนใดนังซองแต่งแหงพร้อมออกหน้าเวทีคุณความดีมีแห้งใจแฟนๆมาซอยเป็นแห้งลาความเมตตาที่แฟนมีให้ผ่านสายทลายลำน้ำออกตัวย้ำแรงบางทอกะขอสู้ต่อไป ขอบคุณแรงใจที่แฟนช่วยกันดันทอเป็นบันไดไต่กอลอกขึ้นเป็นดาวแสงจ้าแฟนคือลิงยองอยู่ทั้งเทิงส่องแสงลงมาแผ่รัศมีให้ดวงดาราประดับนภาด้วยแสงแวววาว ฝากแฟนแฟนเจ้าแน่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ศิลปินภูไทยออกจากสายกล่อมแฟนทั่วไทยช่วยเป็นแรงใจให้ผมบ่าวมาร์ควงศิลป์ศิลปินภูไทยกล่อมไปแฟนคงได้ยินสังวาสลำกาฬสินธุ์จากแดนดินถิ่นของเทวา วนหาเป็นเสียงลำลองวนหาเป็นเสียงลำลองสั่งสมทำนองเสียงร้องลูกเติมและเติมก็เติมเติมเติมและเติมก็เติมเติมเติมตามเสียงลำเดินมนต์แฟนทุกท่านจังหวะให้คอยให้คอยฟังคอยเติมพลังให้มาไปสู่คือพ่อเป็นครูผู้มากล่าว คือพ่อเป็นคู่ ผู้พา ก้าว
ในวันที่ไม่มีเสียงแต่ใจบอลก็ยังสู้มากเลยนะครับพี่น้อง
พี่น้องยนาหันตบมือเป็นแรงใจให้แนั
ขอบคุณคร บผม่ขอบคุณครับ
พี่น้องครับ
ขออภัยหลายๆนะครับเสียงแหบไปหน่อยนึงครับเพราะว่า งานเขามีสี่มือครับก่อนหน้านี้นะครับผม
ครับ ครับหัวหน้ามาคงศิลป์ครับกับซิงเกิลงานกรลำห้อยมือพอ
ครับ ครับผม
นะครับไปประกาศของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับตอนนี้
ครับ
on air แล้วในช่อง YouTube เนาะนะครับ
ครับศิลปินภูไท Official นะครับฝากพี่น้องไว้น้ำเนกแล้วกันนะครับ
ครับหัวหน้ามาฝากผลงานการแสดงในฤดูกาลปีที่จะมาพร้อมกับฝากผลงานเพลงเนาะมาให้
ครับ ครับ
นะครับห้อยมือพอครับ
ครับผมมาร์ควงศิลป์นะครับขอฝากไว้น้ำเนเด้อพี่น้องครับฝากผลงานของทีมงานศิลปินภูไทนะครับวันนี้อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับพี่น้องที่มางานมือนี้ไว้น้ำเนกแล้วกันนะครับปีนี้
ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ ครับสำหรับมื้อนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับมีไลฟ์สดทางเพจ
ครับ
นาคะบูชาหมอนะครับเอาพี่น้องครับที่กำลังชมไลฟ์สดเนอกซอยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกับงานอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนของวันนี้นะครับมีหมอลำสี่วงสี่คณะ
ครับ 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 ครับก็จะเป็นครับ
นะครับยักษ์ใหญ่เลยเมืองขอนแก่นมา3คณะ
ครับรัตนศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ
มื้อนี้ครับ ครับ โอ้รับรางวัลสกอน
ขอบคุณครับ
หัวหน้ามา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ขวัญสถาปัตย์นะครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเงินรางวัลน้ำใจนะครับเอาพี่น้องครับฝากผลงานการแสดงนะครับศิลปินภูไทยปีที่
ครับผม
22 ในฤดูกาลที่ถึงนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับศิลปินเก่าก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่มาเพิ่มเติมเสริมทัพนะครับกับสืบสานงานศิลป์ศิลปวัฒนธรรมนะครับหมอลำหมอแคนให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านานครับผ่านไปแล้วนะครับสามวงสามคณะมีประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์พร้อมกับรัตนศิลป์อินตาไทยราชมิตรหมอลำใหญ่เมืองขอนแก่นนะครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานเมืองกาฬสินธุ์นะครับศิลปินผู้ไทย
ครับ แมนครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ แมนครับผม ครับ
นำโดยหัวหน้าคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์
ครับมือนี่ป่วย
มือนี้เดินทางมากขึ้นกันแต่ว่า บ่กับว่าอาจ
บ่ สบาย
บ่สบายขึ้นเวทีบ่ได้นะครับแต่ว่าส่งลูกทีมมาเต็มคือเก่าพี่น้องครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องเวลาเรายังยาวไกล
ครับ ครับ ครับ
นะครับมือนี้มาแสดงมุทิตาจิตนะครับกับผู้เกษียณอายุราชการนะครับเอาพี่น้องครับถือว่าเป็นงานใหญ่เนาะมีไลฟ์สดพร้อมพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดซอยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกับคอนเสิร์ตสืบสานงานศิลป์ศิลปินภูไทยหัวหน้ามาครับ
ครับ ครับ ครับผม
บัดนี้เขามีศิลปินพระเอกน้อย
พระเอกน้อย
พระเอกน้อยมาฮอด